สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็ว่างเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้เวลาน้อยนะครับ ก็5 โมงแล้วนะครับ ก็มีเวลาว่างประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็6 โมงหน่อยๆก็จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วก็ พาเพื่อนๆมาตกปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้ก็ มาหาหมายใกล้ๆบ้านเหมือนเดิมหมายก็หมายข้างถนนนะครับเนี่ย ก็ นะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายนะครับ นี่ หมายสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันนะครับว่า มันจะมีผลงานไปฝาก เพื่อนๆหรือเปล่านะครับ มันเป็นคลองยาวนะครับ ไปทางนู้น แล้วก็เลื้อยไปทางนู้นนะครับ โอเค ถ้ายังไงเราก็ มาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมีผลงาน ไปฝากเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ผมมีตากล้องมือใหม่มาด้วยนะครับ ตามมา วันนี้มีตากล้องมือใหม่มาถ่ายให้ด้วยนะครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I Need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been
ไปตามมา ถ่ายดีๆนะครับถ่ายไม่ดีเดี๋ยวหักค่าแรงนะครับ ถือกล้องดีๆอย่าให้กล้องสั่นนะตามมา เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไปดูนะครับมันกัดอะไรเข้าไปนะครับ นี่ เหยื่ออะไรครับเนี่ยดู กบยาง 4.5 เซนของพี่กุ๊กเรือใบนะครับกับปลาช่อนนะครับโอ้โหไซส์โลครับโอ้โหเลือดอาบเลย นะครับ ช่อนไซส์สวยมากนะครับ โอเคนะครับฝากไว้นะครับนี่ครับกบยางนะครับ 4.5 เซนของพี่กุ๊กนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับ สาย PE นะครับเหนียวๆนะครับ งัดอัดกระจายนะครับสาย PE C Monster นะครับ PE 2นะครับ สับกระจายครับโอเคนะครับ เดี๋ยวก็ ติดตามแต้มต่อนะครับ ให้ดูสภาพหมายนะครับ ครับมันเป็น คลองแล้วลงไปเขาฝังท่อไว้ 2-3 ลูกนะครับแล้วฝั่งนู้นก็ยาวไปนู่นอีกฝั่งนี้ก็ ยาวไปได้เรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะตีไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตามเชียร์ตามลุ้นนะครับแต้มแรกมาแล้วแต้มต่อไปก็ไม่ยากแล้วครับโอเคนะครับติดตาม แต้มต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย แต่กล้องจับทันไหม สายเข้าเลยครับ ยังไม่รับนะครับ กัดอึ่งยาง VN ของพี่กุ๊กเข้าไปนะครับ เมื่อกี้กล้องจับทันป่ะ โอเคนะครับ ช่อนไซส์สวยๆนะครับอึ่งยาง VN แต้มที่2มาแล้วนะครับ ฝากไว้นะครับอึ่งยาง VN พี่กุ๊กนะครับ ก็ ขาดไม่ได้นะครับสาย PE C Monster นะครับ PE 2กัดกระจายโอเคครับ โอเคตามลุ้นกันต่อนะครับ ตากล้องรอดตัวนะครับวันนี้2แต้มแล้วนะครับตากล้องได้ค่าแรงแล้วนะครับตากล้องยิ้มเลย โอเคไป ตามลุ้นแต้มที่3กันต่อ วงครับโดน ขึ้นใหญ่ครับโอ้โหโดน โดนครับ โอ้โห ยกเลยแล้วกันครับ โอ้ย มาใกล้ แต้มที่3ครับ นี่นะครับ2แต้ม3แต้ม ย้อนแสงมาเบสอยู่ฝั่งนี้ อ่ะไปยืนตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามัน กัดอะไรเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็น อาปากหน่อยลูก อึ่งยาง VN นะครับ เห็นไหมครับชั่วโมงเดียวนะครับแต่ว่าผลงาน3แต้มแล้วครับเนี่ย ตากล้องยิ้มเลยประเดิมตากล้องวันแรกได้3แต้ม โอเค ก็ สำหรับวันนี้นะครับ1ชั่วโมง ก็กับการเทสตากล้องคนใหม่ของผมนะครับก็ โอ้โหสวยสดงดงามครับ3แต้ม เบ้งๆเลยครับ ท่านผู้ชมดู นะครับโอ้โห ตากล้องได้ค่าแรงแล้วครับตากล้องยิ้มเลยก็วันนี้เราตกลงกันว่าถ้าไม่ได้ปลาตากล้องจะไม่ได้เงินนะครับแต่วันนี้ตากล้องได้ค่าแรงนะครับ ดูครับปลา3ตัวนะครับ ไซส์สวยๆชั่วโมงเดียวก็เสียวได้เราเริ่มตอน5โมงนะครับตอนนี้ก็6:15 ชั่วโมงกับ15นาทีกับผลงานโอ้โห สุดจัดครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับก็แล้วก็เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับสำหรับทริปนี้ก็นะครับ โอ้ยช่อนไซส์สวยๆฝากไว้นะครับก็ กบยางของ พี่กุ๊กนะครับแล้วก็สาย PE ซีมอนเตอร์ ก็ลากันไปด้วยบรรยากาศรอบๆแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องสไตล์9ด้วยดีตลอดมานะครับ